สำหรับนักร้องในตำนานอย่างคุณศรเพชร ศรสุพรรณครับที่ก่อนหน้านี้ลูกชายได้ออกมาเผยว่าคุณพ่อลืมตาแล้วทำตามที่คุณหมอสั่งได้แล้วนะครับล่าสุดครับลูกชายศรเพชรได้อัปเดตอาการกับทีมข่าวว่าตอนนี้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วหายใจเองได้แล้วก็พูดได้แล้วด้วยนะฮะแต่ว่าเสียงเนี่ยยังแหบๆอยู่ตอนแรกครับคุณหมอก็จะเจาะคอแต่พอลองถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วสามารถหายใจเองได้คุณหมอก็เลยเลื่อนการเจาะคอออกไปคุณพ่อยังอยู่ห้อง ICU นะครับซึ่งหลังจากนี้คุณหมอจะดูอาการเรื่อยๆโดยรวมเนี่ยอาการก็คือดีขึ้นครับ
ถอดเครื่องช่วยหายใจออก คุณหมอก็บอกว่ารอประเมินดูคนไข้ว่าหายใจได้ดีมากน้อยแค่ไหน
อืม
เมื่อวานถอดเมื่อตอนเที่ยงครับ ซึ่งวันนี้จริงๆอ่ะเขาจะเจาะคอ แต่ทีนี้เมื่อคืนหมอโทรมาประมาณทุ่มสองทุ่มว่าขอเลื่อนการเจาะคอไป เพราะว่าอาการหายใจเริ่มดีขึ้น ใส่ท่อหายใจมานานเขาก็เลยลองถอดดูตอนเที่ยงเมื่อวานว่าคนไข้จะหายใจเองได้มากน้อยแค่ไหนสองทุ่มก็คุณหมอก็โทรมาว่าขอเลื่อน
อืม อืม
ซึ่งทางเราก็ไปเซ็นเรียบร้อยแล้วว่า ให้ทำการเจาะคอได้
ไม่ได้เจาะแล้วหรือว่าแค่เลื่อนออกไปคะ
เลื่อนออกไปก่อน เพราะว่าคนไข้หายใจเริ่มดีแล้ว ก็ลืมตาได้ แล้วก็ทำตามที่หมอสั่งคือ เราก็คิดว่าเฮ้ยระบบประสาทน่าจะกลับมาแล้วเพราะว่า
อืม
หมอสั่งให้ชู2นิ้ว เขาก็รู้ว่า2นิ้ว
อืม
กำมือได้กระพริบตาได้ แต่พอถอดเครื่องหายใจออกมา เวลาพูดอ่ะ มันจะเสียงแหบ เขาบอกว่าเพราะมันเกี่ยวกับมันใส่ท่อไว้นาน
อ๋อ
คนไข้ก็มีเสมหะเยอะ เดี๋ยวเราจะลองทำการดูดให้แล้วก็ ให้คนไข้ฝึกพูดอะไรเรื่อยๆ ตอนนี้ยังอยู่ ICU ครับ เราถามว่าดีขึ้นแล้วใช่ไหม
อ๋อ
เขาก็ ใช้คำว่าอาการก็ยังทรงๆอยู่ ไม่ถือว่าดีมาก
อืม
ไม่ถือว่าแย่ กำลังใจจากแฟนเพลงคุณพ่อตั้งแต่วันแรกที่เข้าโรงพยาบาลเนี้ย
ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้ก็เวลาลงโพสต์อะไรเกี่ยวกับคุณพ่อคือกำลังใจมาเยอะมาก เอาอ่านให้คุณแม่ฟัง เขาได้มีกำลังใจ เพราะว่าถ้าเขาทรุดไปคนก็แย่เลย
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ